เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ โอ้โหวัดลอยหมดเลยครับ วัดลอยหมดเลยครับ
ครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คือวันนี้จะออกหมายวันหยุดนะครับ ก็คือขี่รถมอเตอร์ไซค์แว้น เอาเขียดสดมาตีตามหมายข้างทางนะครับ วันนี้ที่มาก็มากับน้าบอลร้อยไม้นะครับ นี่เป็นไกด์พา เรา ไปตกปลานะครับ เดี๋ยว ชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานให้รับชมมากน้อยขนาดไหนครับ ไปกันเลย
ครับเราลองตีขึ้นฝั่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆ เคาะลงมาเนียนๆนะครับ เพื่อมี ปลาช่อนมันรอดักกัดลูกปลาอยู่ตรงริมฝั่งนู้นนะครับ ครับตีขึ้นฝั่งครับเราค่อยๆลากลงฝั่งมาเนียนๆนะครับ เป็นแนวน้ำที่ หวังผลได้เลยนะครับเนี่ย ตีขึ้นฝั่งครับแล้วก็ลากมาเนียน ย้ำๆนะครับ ย้ำอีกสักหน่อยนะครับ ย้ำๆ กัดครับกัดกัดกัด กัดครับ กัดครับ อยู่เลยครับอยู่ เอ้า ขาด ขาดครับฟองขึ้นเลย นี่ครับขาดเลยครับ กัดครับ กัด
ตั้งสติ๊กเกอร์ไปยัง
อะไรนะ
ตั้งสติ๊กเกอร์ไปยังไงเนี่ย
ติ๊กเกอร์อะไรวะ
เกอร์ไอ้ช้อนข้างทางอะไรอะ
อ๋อ
ช้อนข้างทางอะ
กลุ่มในกลุ่มมันนะ
มีป่ะ
ไม่มี
ตั้งไปแล้วแหละบอลตั้งไปแล้ว
อ๋อ
ได้ป่ะ
ไม่ใหญ่ เฮ้ย
ไปเยอะ ได้กินป่ะ
ยังไม่ได้
ฮะ
ได้แล้วเนี่ย นี่ครับตัวแรกครับโอ้นึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ เมื่อกี้อากาศแต่ไม่กัดไม่โดนไม่ใช่ตัวนี้ด้วย
เก็บทิ้ง ตั้ง เป็นเดียวดีเป็นเดียวอะ
ฮะ
เป็นเดียวดีไหม
ดีแต่มันเครียดมันหลุดง่าย
เออ
เพราะเราใช้บางทีเราเหวี่ยงแรงมันเครียดปิวเลยไง
ต้องกลัวหนักๆหน่อยฮะ
ถ้าอย่างนั้นนะ
ตั้งสติ๊กเกอร์ไปเลย รอมาส่ง
ชนข้างทาง
นะถึงเลย อันนั้นสติ๊กเกอร์อะไร สติ๊กเกอร์อะไร
ไอ ตะขอเทป
อ๋อ
ผมลองตีตำริมตลิ่งนี้นะครับ ลากมาใต้น้ำนะครับ ลากมาช้าครับ
รถของหลวงพ่อตุ้ยนะ แองคนไหนอะคนไหนนะ
อ๋อ
บอลชี้เป้าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองตีนะครับเผื่อมีตัว
กัดครับกัดกัดกัด กัดครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับ โอ้โหวัดลอยหมดเลยครับ วัดลอยหมดเลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับปลาช่อน ไซส์สวยๆเลยนะครับนี่ 4-5 ขีดครับ ติดหมิ่นนะครับเกือบจะหลุดเลย ประมาณนะครับ เมื่อกี้มันวิ่งมากัดตรงแนวน้ำตื้นนะครับมันก็เลยกัดไม่ถนัด กัดครับ กัดแล้วครับวิ่ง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  นี่ครับ วัดลอยเลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไม่ต้องส่งสายนานครับ วัดลอยเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่าใช่ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า ยัง กัดครับกัด กัดครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง นี่ครับวิ่ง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  นี่ครับเดี๋ยวผมรอหยุดกันนะครับ เขาหยุดแล้วครับ โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ นี่ครับ เก็บปลากันครับ